หมดแล้ว
อ้าวมีคนเข้ามา
โอเค
ไอ้ทอยเข้ามาช่วย ไปแล้ว
เนี่ยโอ้โหรู้ดีจัง
แหม เนี่ยเออเอาเข้าไปแล้ว
เหลือสิบสามอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรื่องเรื่องสามยิงแม่งเลย
ยิงให้โดนแล้วกัน
ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไอ้นี่แม่งใส่อย่างเดียว
เอ๊ะไอสัตว์เอ้ยรู้ดีแกรู้ดีแก
โอ้ยเราหมดตอนไหนวะ
เหลืออะไรโอ้ยเหลือยี่สิบสอง อุ้ย เมื่อกี้เลื่อนเหลือร้อยสิบสองอ่ะ
สายสายเราเลย
ต่อยได้ไหม
ดู
เห็นเลยคิดเพี้ยนเลย
ต่อยได้ไหม
เน่าค่ะ
มึงต่อยแล้วล่ะเออ
ก็ หลังจากที่หลุดไป
ต่อยได้ไม่ได้เหรอ
มาเล่นเหมือนเดิมแรกที่ทำไว้ก็หายหมดเลย
โอ้โหแม่งรู้ดีเกิน
อุ้ย
เอา
โอ้ย
ยี่สิบสองแล้วเนี่ย
หัวแตกอีกแล้ว จัดไปดิ ชิวๆเลย
เอาไอ้
อะไรอะไรระเบิดอะไร
ต้องซื้อเลือด ระวังป้อมต่อย ต่อย
เฮ้ยเปลี่ยนปืนทำไมเนี่ย
โอ้ยเหี้ยระเบิดไป
หลักมีดเฉยเลย มา
แต่เอ้ยดูระเบิดไม่นี่ไม่เหลือสี่เลย
ระเบิดกูเหรอ
ระเบิดไปทานนี่ บ้า
เต็มยังห้องเต็มแล้วทีท่า
เต็มนะพี่ตอนแรกอะไม่เต็ม
เออพี่ของพี่แม่งค้าง
โอ้โหรู้ดีไปหมดเลยไอ้ห่านี่
มันมองหรือเปล่า
น่าจะใช่
นี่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 อ่าเออเออดีดี
รู้ดีไปหมดเลย
ใจเย็นน้องน้องทั้งหลายใจเย็นเย็น
ลอย
เลือดเหลือเท่าไหร่ล่ะ
สามสิบหก
โอ้โห
โอ้โหเยอะเยอะ
สามหกนี่ยิงได้เป็นสิบอะ
น้องน้อง น้องน้องกดหัวเลยโบ๊ะโบ๊ะ
น่ะโอ้โห รู้ดีเกินคนเรา
เนี่ยรู้ดีเกินเนี่ยเนี่ยเนี่ยรู้ดีเหลือเกินเนี่ย
นั่นไงโอ้โห
เออ
เรื่องไปกลางเรื่องกลาง
<laughs>
ยิงเรื่องไหม
โหแล้วมันขึ้นอย่างไวอะเนาะ
อะไรนะ พีชีพไปเลย โอ้ยไม่ตายเว้ยไม่ตาย
ไปเกี่ยวอยู่ไม่ยิง
ใช่ป่ะ นี่ไง
ฮ่าหมดกัน
เออ
หมดเลยเนี่ยดูดิเอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่
เหลือยี่สิบสอง
เอา
ผมไม่ได้เปิดแต่ว่าจะเปลี่ยนให้หน่อย
เดี๋ยวเปลี่ยนปืน
ไอ้เว็บบ้านอยู่ไหนวะ
อือหือ
เฮ้ยสไนด์นี่ป่ะ
ไอ้กูเองครับ
เฮ้ยสไนด์เจอสไนด์ดิกลัวอะไร
นี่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 
ไม่มีมาโคเลยยัดแม่ ไม่เป็นไรสับเอาก็ได้สับไว้ก็มี
รู้ต่อ
โอ้โห รู้
รู้ดีชิบหายแต่เลยแต่
เฮ้ยเชี่ยเมื่อกี้มันยิงกูโดนกูเลยนะเว้ยยิง
เฮ้ยเมื่อกี้
ยิงเม็ดเดียวเอง
เออ
เออ
นั่น
มันคือรู้ดีแท้ตัวนี้ หมดหมดหมด
โอ้โหเสียดายอ่ะจบยังจบยังเอ้ยรอพี่ก่อน
มาพี่เข้ามาเล่นด้วยกันเปิดยาวเลย
ของของ
หมดเพราะไอ้ตัวนี้
ของขึ้นของขึ้น
เกมผีมาเฮ้ย
ไหนตัวไหนตัวไหนมันเป็นยังไง
ไปแล้วพี่ ไม่อยู่ให้เรา
จบกันไปแล้วนะครับผมกับ
แล้วอยู่ใต้เบาะขวดหนึ่งไปหยิบมากินไหม
ภาคแรกนะฮะ เดี๋ยวมาต่อภาคที่สองนะครับโอเคครับบ๊ายบายครับผม